สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ทีมงานรถไถซิ่งครับ วันนี้ครับ มี FC นะครับ ท่านหนึ่ง ถามเข้ามาว่านะครับคันเร่งนะครับ ของรถนะครับตระกูล ถ้าเครื่องตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่ตระกูล 40 นะครับ 6640 7740 นะครับ จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเครื่อง Polestar นะครับ 5,000 ซีซีนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง NA แรงม้าจะอยู่ที่ 90 นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ มันก็แล้วแต่ ถ้ามีเทอร์โบก็แล้วแต่ขนาดเทอร์โบนะครับ ถ้าเทอร์โบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น TS 100นะครับ100แรง ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น TS 110 110แรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็อยู่กับการ ปรับจูน นะครับ ปั๊มดีเซลด้วยนะครับ ว่า ปั๊มตัวไหนแก่ตัวไหนอ่อนนะครับ ก็จะ แรงม้าก็จะต่างกันครับ มาดูครับ ว่า ผมทำยังไงนะครับ คันเร่งครับคันเร่งคันเร่ง นี่ครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ แต่ก่อนแข็งมากนะคันเร่งผมเนี่ย แข็งแบบสุดๆอ่ะ นี่ครับ ผม ขออภัยนกเขานะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดูนี่ครับ แต่ก่อนแข็งมากนะคันเร่ง ผมถอดตัวนี้ออกเลยครับเนี่ย เห็นไหมขยับได้ดิ เนี่ย แต่ก่อนตัวนี้นะครับเนี่ย แต่ก่อนสปริงตัวเนี้ยจะมาคัดอยู่กับตัวนี้นะครับเนี่ย ผมขันน็อตตัวนี้ขึ้นนะครับน็อตเบอร์10ขันน็อตเบอร์10ขึ้น ให้ตัวนี้มันหลวมนิดหน่อยนะครับ ให้ตัวนี้มันหลวมนิดหน่อยแล้วก็ยกขึ้นนิดหน่อย พอให้สปริงมัน เนี่ยครับสูงกว่าเสาตัวเนี้ยเนี่ย แล้วก็ขันคืนครับ เห็นไหม มันจะมาไม่ได้นะเราต้องขันตัวนี้ ขันน็อตเบอร์10ขึ้นก่อนแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น แล้วก็เอาสปริงออกข้างนอกครับแล้วก็หาสปริงมากอดแทนนะครับมันก็จะอ่อนมากๆเลยแหละ ก็ดูเอาครับ ความเหมาะสม ถ้าอ่อนมากเกินไปมันก็ไม่คืน ผมก็นิดหน่อยนะไม่คืน อยากค้างนิดหน่อยอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้างในไม่ได้แต่งอะไรครับ ข้างในมันมีอีกสปริงอีกตัวหนึ่งมันก็เลยแข็งมากรถพวกนี้ เนี่ยเห็นไหม มันมีสปริงอยู่ที่ขาคันเร่งอ่ะอีกตัวหนึ่งมันก็เลยแข็ง นะครับ อ่อนมากเลย อ่อนมากครับ แต่ก่อนกดนี้ไม่ลงหรอกครับ แข็ง นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้แหละ อย่างอื่นก็ไม่ได้ปรับตั้งอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อะไรอีกล่ะ เรื่อง calibrate คลัตช์เนี่ย มันต้องเจาะลึกนะ ผมจะทำเป็นคลิปหน้าก็แล้วกัน นะครับ เรื่อง calibrate คลัตช์เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า รถ รุ่นเดียวกันก็ช่าง แต่ว่าถ้าคนละคันเนี่ย รูที่ว่าเราจะ calibrate เนี่ย มันจะเหมือนกันไหม เอานี่อะไรอ่ะ นะครับ มันต้องมีรู ให้เราเสียบสายไฟเข้าไปนะ รูเสียบสายไฟแล้วก็โค้ดมันจะขึ้นหน้าจอนะครับ แล้วก็เสียบหา ปุ๊บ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  พอเข้าที่โหมดที่เราจะ calibrate แล้วก็เสียบค้างไว้ เสียบค้างแล้วก็มากดนี่ครับ หัวเต่ากระต่าย กดหาว่าจะ คล้ายๆว่าเป็นปรับแรงดันน้ำมันเข้า torque ครับ ว่าให้มันปรับ แรงดันเข้าช้าเข้าเร็วอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ก็คือกดเลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยว ผมจะไปทบทวนก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามันเป็น รายละเอียดที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ เดี๋ยว มันยังนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายท้ายให้ดูดีกว่า ระหว่างท้าย 40 เนี่ย กับท้าย 10 เนี่ย มันต่างกันยังไง นะครับ นี่คือท้าย 40 นะครับ ดูไว้ครับ ท้าย 40 เห็นไหม 1 ตัวนี้นะครับ จะเป็นร่องลึกนะครับ แล้วก็จะมีนูนขึ้น จะเป็นร่องลึกนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ เบรกน้ำมัน เบรกน้ำมันนี่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางคัน ถ้าเป็นอยู่ 6640 ก็ หรือว่าเป็นเบรกน้ำมันหมด อันนี้ก็ไม่แน่ใจอีกแล้ว <laughs> นะครับ น่าจะเป็นเบรกน้ำมันหมดนะ ท้าย 40 หรือว่าจะมีเบรกแห้งอยู่ก็ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคันนี้ท้าย 40 เป็นเบรกน้ำมัน ไหมทั้งสองฝั่งนี้สายน้ำมัน แล้วก็พวกนี้ก็จะเหมือนกันแหละ เหมือนกันทุกอย่าง นะครับ ก็คล้ายๆกัน แต่ตัวนี้ผลิตใหม่ เดี๋ยวไปดูท้าย 10 ครับ นี่ท้าย10เห็นไหม จะเรียบตรงนี้ เสื้อเพลาท้ายจะเรียบ เห็นไหมครับ ตัวนี้ เหมือนจะเหมือนกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจอีกแล้ว แต่ดูไว้นะครับจำภาพนี้ไว้ จำภาพนี้ไว้เดี๋ยวผมพาไปถ่ายตรงนั้นดู เนี่ย ก็จะต่างกันอยู่นะ ต่างตรงไหน นี่คือรู PTO นะครับ40จะมี ถ้าเป็น รุ่น ที่ปรับตั้งได้มันจะมีแกนออกมานะครับตัวนี้คือปรับตั้งไม่ได้มาดู10มีไหม เห็นไหมครับความแตกต่าง10จะไม่มี ก็ท้ายเนี่ยขนาดเท่ากัน แล้วก็ ท้าย40เนี่ยจะเป็นกองใหญ่ ตัวนี้10เนี่ยจะเป็นกองเล็กนะครับกองไฮดรอลิกเล็ก เนี่ยเห็นไหม กองไฮดรอลิกเล็กนะครับ ก็คือรุ่นนี้จะมีปั๊มพวงมาลัย ปั๊ม power หรือปั๊มพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้จะมีเพราะว่าเป็นท้ายเล็ก ท้ายเล็กก็คือ พวงมาลัยนี่จะแยก แต่ว่าท้ายใหญ่เนี่ย จะใช้รวมกันไม่ว่าจะเป็นระบบยกหางระบบเลี้ยวนะครับจะใช้รวมกัน นะครับ ท้ายเล็กนี่ มีปั๊มพวงมาลัย แยก แต่ว่าท้ายใหญ่ไม่มีครับท้ายใหญ่ไม่มีปั๊มพวงมาลัย เห็นไหมกองใหญ่เขาเรียก เห็นไหมเห็นไหมลูกใหญ่ๆ ลูกเนี้ย กองใหญ่นะครับ จะไม่มีปั๊มพวงมาลัยนะครับ นี่เห็นไหมครับอันนี้ไม่ใช่ปั๊มพวงมาลัยนี่ ตัวนี้เป็นปั๊ม copper ครับ ปั๊ม copper นี่คือหน้าตานะครับ เครื่องโอสตาร์ 5,000 ซีซี แล้วเรามาเปรียบเทียบกับเครื่อง เสื้อลายนะครับเครื่องเสื้อสูบลายนะ เครื่องเสื้อสูบลายตัวนี้น่าจะ 4,500 ซีซีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แม่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องตระกูล 7,000 ครับ 7,600 7,600 77 7,700 นะครับ ไม่ใช่ว่า 77 เหมือนรถ 6,600 นะ 7710 เนี่ยครับ จะเป็นหัวใหญ่ รถเนี่ย สเปคอะเครื่องยนต์เกียร์อะไรประมาณเนี้ยเท่ากับพวกนี้ แต่ว่า body ใหญ่ 7710 อ่ะ นะครับ รุ่นถ้าเป็น 7,000 เนี่ย คร่าวๆก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ เริ่มตั้งแต่ 7610 จะเป็นเทอร์โบนะครับ รุ่นไหนอีกล่ะ 7710 ก็จะเป็นเทอร์โบ นะครับ รุ่นไหนอีกล่ะ 7740 นะครับ ก็จะเป็นเทอร์โบ ถ้า 6640 เนี่ย จะเป็นเครื่อง NA นะครับ ไม่มีเทอร์โบ เป็นเครื่อง 5,000 ซีซี นะครับ 90 แรงม้า ถ้าเป็น 7740 เนี่ย จะเป็น 110 แรง มีเทอร์โบนะครับ จะเป็นเครื่อง 5,000 ซีซีเหมือนกัน แต่ว่ามีเทอร์โบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องก็จะเหมือนจะ ความสูง เหมือนจะต่ำกว่านะ ความใหญ่ก็ ตัวนั้นใหญ่กว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้ นี่คือระบบปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องในการหล่อลื่น พวกลูกปั๊มอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่า ถ้าเป็นปั๊มเฮดจะใช้น้ำมันโซล่านะครับ พวกนั้นน่ะ น้ำมันหมดใหม่ไม่ดีครับ พังง่าย นะครับ ก็รุ่นบุกเบิกครับ 6610 ออกมาจากชอด่านช้างครับ ชอด่านช้างเนี่ยเป็นชื่อที่ตำนานมากนะ เป็นชื่อที่เยี่ยม <laughs> ไม่ใช่โปรโมทนะ คือเยี่ยม นะครับ เป็นชื่อที่เยี่ยม ทำไมผมถึงว่าเยี่ยม เพราะคันนี้ เครื่อง 7 ปียังไม่ได้แตะเลยครับ เกียร์ยังไม่ได้แตะ เปลี่ยนแค่คลัตช์2ครั้ง เฟืองท้ายยังไม่ได้แตะนะครับ ฝาไฮมีแกะ2ครั้ง ฝาไฮไม่ใช่แกะอะไรหรอก ไปกลึงใส่ซีลเป็นซีลคู่ ซีล2ชั้น ถ้าพวกนี้ถ้าเดิมๆมาจะเป็นซีลชั้นเดียวนะครับ ทีนี้เราใส่2ชั้นเลย เหมือนลูกสูบอะ ลูกสูบอะ เหมือนมีแหวนตัวเดียวอะ ทีนี้เราไปกลึงเป็นแหวน2ชั้น เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย คานหน้าก็ทำแค่บูทครับ ทำแค่บูทรถมันใช้งานเยอะครับรถคันนี้ ไถไร่ปีละ 200-300 ไร่ 400 ไร่ รับจ้างด้วยของตัวเองด้วย ของตัวเองก็ไม่เยอะครับทำไม่เยอะ เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะ เพราะว่าเน้นรับจ้าง รับจ้างก็ได้ดีอยู่ครับ ของตัวเองทำ 40-50 ไร่นี่แหละ มันอีก 20 ไร่ 30 ไร่ ครับทำไม่ไหว ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ก็ เห็นไหม 7 ฟุต ต่างกันไหม 8 ฟุตตัวนั้นนี่กว้างมหือรือตุลานเลยนะครับ อ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ